มาต่อกันที่ภารกิจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกันครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดโครงการ ETV กับการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พร้อมตรวจเยี่ยมชมสถานีโทรทัศน์ ETV และสถานีวิทยุศึกษา ที่ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยา พลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาใส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดโครงการ ETV กับการใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการเรียนตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายการุณสกุลประดิษฐ์ เลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พร้อมผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากร นักศึกษากศน.เข้าร่วมในโครงการ ซึ่งในครั้งนี้เป็นการสาธิตการเรียนการสอนในระบบโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมของ ETV รายวิชาภาษาอังกฤษ โดยเชื่อมโยงสัญญาณจากจุดสาธิต กศน.ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ถ่ายทอดสดออกอากาศไปทั่วประเทศ ทั้งนี้ภายหลังการบันทึกเทปรายการสด และเยี่ยมชมห้องสตูดิโอบันทึกรายการ ห้องควบคุมการออกอากาศของสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV รวมถึงสถานีวิทยุศึกษา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า สำหรับนโยบายเร่งด่วนที่ได้มอบให้กับบุคลากรกศน.คือการเร่งสร้างโอกาสและความเท่าเทียมทางการศึกษาให้กับผู้ที่พลาดขาดโอกาสทางการศึกษา ขณะเดียวกันยังเน้นการกระจายอำนาจสู่สถานศึกษา ตลอดจนการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา โดยเฉพาะการใช้ระบบอินเทอร์เน็ต โทรทัศน์ผ่านดาวเทียมในการถ่ายทอดวิชาความรู้จากส่วนกลางไปสู่นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ให้ได้รับความรู้อย่างเท่าเทียมกัน
ไปในห้องเซิร์ฟเวอร์อีกทีหนึ่งซึ่งที่เซิร์ฟเวอร์นี่ทาง MCR
ยูเรเนียมตัวนี้มันก็มีโปรตอนโปรตอนนี้
แล้วของ ETV
เดิมเราใช้คำว่า
วันเสาร์ 11 โมงถึงเที่ยงค่ะ
ก็นโยบาย ของกระทรวงศึกษาที่ให้ไว้เนี่ย โดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับกศนเนี่ยในนโยบายทั่วไป ก็จะมีในเรื่องของการพัฒนาและก็ปรับปรุง ปฏิรูปการศึกษานะครับซึ่งเราก็ มีความต้องการให้ เน้นในเรื่องการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับ ทุกภาคส่วนของสังคมก็มีส่วนร่วมในการที่จะปฏิรูปการศึกษานะครับ และอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ เราเน้นในเรื่องของความเท่าเทียมกันในเรื่องการศึกษาไม่ว่าท่านจะ ยังอยู่ในระบบการศึกษาในระบบหรือว่าออกจากนอกระบบไปแล้วก็ตามเนี่ยแต่ว่าทุกคนในสังคมเนี่ยก็ควรที่จะ ได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงในระบบการศึกษาของรัฐได้อันนี้เป็นสิ่ง ที่ให้ไว้ ในนโยบายเฉพาะเนี่ย ที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็จะเป็นในเรื่องของการพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการศึกษานะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสื่อด้านไหนก็ตามอาจจะเป็นสื่อทางด้านอินเทอร์เน็ตซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็ครอบคลุมเกือบทั้งหมด และที่สำคัญอย่างวันนี้ที่มาเนี่ยก็จะเป็นสื่อการใช้โทรทัศน์ผ่านดาวเทียมที่จะ ถ่ายทอด วิชาความรู้ต่างๆจากส่วนกลางเนี่ยไปยัง นักเรียนนักศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ทุกพื้นที่ทั่วประเทศซึ่งก็จะครอบคลุมนั่นคือไม่ว่าเราจะอยู่ในส่วนไหนของประเทศเนี่ยเราก็จะได้รับความรู้เนี่ยเท่าเทียมกันอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า สถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษา ETV ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในการสนับสนุนและขยายผลการดำเนินงานเรื่องค่านิยมหลัก 12 ประการให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม และจากการเยี่ยมชมสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษาและสถานีวิทยุศึกษาพบว่ามีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยมาก อีกทั้งยังมีบุคลากรที่มีคุณภาพและมีความเป็นมืออาชีพเพียงแต่อาจจะยังใช้ประโยชน์ได้ไม่คุ้มค่า จึงได้ขอให้ช่วยกันคิดว่าจะทำอย่างไรให้สามารถใช้บุคลากรรวมทั้งอุปกรณ์ที่มีอยู่ให้คุ้มค่าเกิดประโยชน์ต่อการศึกษามากที่สุดเพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับความรู้ควบคู่กับสาระความบันเทิง
ก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนที่นี่ก็ไม่นึกว่าโอ้โหเราจะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วก็ สมบูรณ์นะครับต้องถือว่า มีเครื่องมือที่สมบูรณ์มาก เพียงแต่ว่า เราอาจจะยังใช้ประโยชน์ ไม่คุ้มค่ากับตัวอุปกรณ์ที่เรามีตรงนี้คงต้องมาคิดดูว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อใช้ให้มันให้คุ้มค่า ในอุปกรณ์ราคาแพงๆทั้งหลายแหล่ที่เรามีอยู่นะครับมีทั้งบุคลากรมีทั้งอุปกรณ์ที่ถือว่ามีคุณภาพ ชื่นชมนะครับชื่นชมทั้งตัวบุคลากรเองที่ ดูเป็นมืออาชีพ ก็ คงจะต้องไปคิดนะครับฝากทางนี้ช่วยคิดด้วยว่าเราจะทำยังไงที่จะ ทำประโยชน์ให้กับ ทั้งในเรื่องการศึกษาหรือว่า ไม่ใช่เฉพาะในระบบแต่ว่าในสังคมทั่วๆไปด้วยเพื่อให้เขาได้รับความรู้ได้รับความรู้คู่สาระการบันเทิงหรืออะไรก็สุดแท้แต่ที่จะ นำอุปกรณ์ทั้งบุคลากรทั้งอุปกรณ์ทั้งหลายที่อยู่ที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยนำมาใช้ให้คุ้มค่า ถ้า ถ้าเห็นว่าผมจะช่วยอะไรได้จะสั่งการยังไงได้ก็ขอให้บอกกันละกันอันนี้ก็เป็นสิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ด้วยนะครับขอให้มีกำลังกายกำลังใจ ที่อะไรที่พร้อมที่จะผลิตผลงานที่มีคุณภาพเพื่อนักเรียนนักศึกษาเพื่อประชาชนเพื่อสังคมทั่วๆไปอย่างดีที่สุดนะครับ